คนเพิ่งแต่งตัวเสร็จนะคะ ตอนนี้กำลังรอคุณแม่แต่งตัวอยู่แล้วเดี๋ยวจะออกแล้วเนาะ สถานที่น่าจะอยู่ที่สุขุมวิทนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจากบ้านจะไปนานเท่าไหร่เนาะก็เลยออกหนึ่งชั่วโมงล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้ออกเร็วมาก
ในรถกับคุณแม่แล้วนะครับคุณแม่สวัสดีครับผม
คุณแม่ไม่ได้ทาปากนะคะ คุณแม่ถึงเม้มปาก คลิปอ้าวอ้าวพี่พี่พี่เขาหนี คนตอนนี้คือพี่ช่างถ่ายรูปนะคะกำลังจะถ่ายรูปเราแล้วบอกให้หนูสร้างภาพว่ากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็เราเอ้ยพี่ฝนไม่เห็นพี่ฝน
อ่ะ
นี่สร้างภาพสร้างภาพ
นั่นแหละพี่บทฟังได้แล้ว thank you
ขอบคุณค่ะ
บริเขียนคิ้วสวยมาก หัวแม่หนูงมหนูตัดหางออกนะแม่เห็นไหมเนี่ย หนูตัดหางออกแล้วก็
ใช่ที่จริงหนูก็ต้องตัดตรงนี้เหมือนกัน แม่เป็นอะไรแม่พูดคุยได้ไม่ต้องเก๊
ไม่รู้จะพูดอะไร
แม่พี่เนี่ยเราพี่ใช้อะไรวันนี้
อะไรวะมีใช้เจ้านาง
ตอนนี้กำลังจะไป After You นะคะที่ทองหล่อ สิบสาม เพราะว่าจะไปคุยงานนิดหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะไปแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่าต้องไปทำธุระ กับปุ้นปุนแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้าทันก็คงไป ถ้าไม่ทันก็คงกลับบ้านเลยเพราะว่าวันนี้รถจะติด นะคะ คนขับรถ ในช่วงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากี่ท่าน
มาห้าท่านค่ะ ได้ค่ะ ฮะ เจ็ดเจ็ดเอ้ยห้าคนอะไรนะคะ
นี่คือ vlog คือถ่ายไว้ไม่ตัดใช่ป่ะ
ใช่ เออสวัสดีค่ะ คุยงานไปประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ คุยเรื่องงานประมาณครึ่งชั่วโมงที่เหลือก็เรื่องอะไรไม่รู้ เป็นอย่างนี้ตามเคยนะคะ โอเค ตามนี้ ค่ะ <laughs> ทำไมน่ากลัวจังนะไม่มองอย่างนี้ ได้ โอเค ทุกคนเดี๋ยวถ่ายต่อ เดี๋ยวลาก่อน ทุกคนตอนนี้กำลังกลับแล้วนะคะคือเมื่อกี้พูดไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าพี่อ้ำแล้วก็พี่ทีมงานเขานั่งจ้องหน้าหนูอยู่นะคะ ก็ต้องขออภัยในการพูดไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้กำลังจะไปแม่ตอนนี้เราจะไปไหนอะ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ พี่อ้ำเดินไปเหมือนบอดี้การ์ดเลยอะโอเค ทุกคนตอนนี้กำลังจะหาที่ไปกับคุณแม่อยู่นะคะ เพราะตอนนี้รถน่าจะติดมากเหมือนกัน แต่ว่าฟ้ามีความต้องไปไปรษณีย์แม่เขาต้องไปไปรษณีย์เนี่ย โอเค ตามนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน จะไปไหนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อย confirm นะคะ คือคุยงานไปประมาณสามชั่วโมงทุกคนแล้วลืมเอา vlog เอากล้องมาถ่ายเลยอย่างที่บอกไว้ก็คือแบบไม่ค่อยชอบ vlog ไปด้วยคุยงานไปด้วยเพราะแบบเกรงใจเขาเนาะ เอาเลยค่ะ โอเค ไป
ด่วนปะข้างหน้าน่ะด่วนเนาะ
ด่วนด่วน ส่วนเรื่องโปรเจกต์ทำกับพี่อ้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงทุกคนก็ต้องรอติดตามนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังมากแต่ตอนนี้ยังเล่าไม่ได้นะคะมันคือ it's a secret secret it's a secret you know คือความลับนะคะ ส่วนจะเป็นอะไรยังไงนั้น เดี๋ยวดิฉันจะบอกทุกคนอีกทีนะคะ ตอนนี้คุยกับพี่อ้ำได้ประมาณหนึ่งแล้วแหละ น่าจะแบบสรุปโปรเจกต์ได้ประมาณหนึ่งแล้ว ส่วนจะเป็นอะไรยังไงอย่างที่บอกไว้เดี๋ยวจะรายงานเพื่อนๆอีกทีนะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้กำลังจะมาเจอคุณปุณกับคุณชยาที่นี่นะคะ แม่หืมแม่เป็นช่างภาพที่ดีที่สุดเลยอะ
พยายามถือแบบว่านิ่งๆแล้วนะเนี่ย ขอกอดเลยค่ะ ฟ้าคิดถึงจังเลยใช่ฟ้าคิดถึงจังเลย
เล่นอะไรกันน่ะ อันนี้ผีจากไหนเนี่ย พี่หนูหนาว ทำไมทายาหม่องมันยิ่งเย็นอ่ะ
ยาหม่องมันเย็น
พี่ระวังหนูตดนะ
ตดมาเลย
ถ้าเกิดว่ามีกลิ่นไม่ใช่ปัญหา ที่รับได้เสมอ
ไม่แต่ว่าตดที่จริงมันมีหลายกลิ่นนะคะมันจะมีกลิ่นมันมีกลิ่นนุ่มกลิ่นแหลม กลิ่นกลิ่นผ่านจมูก
เปรี้ยวโอเค
นั่นแหละเปรี้ยวแหลมแหลมแบบเหม็นบูดพร้อมอึอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบตด
พร้อมขี้
นะ
กับแบบมันแบบโอ้ยช่างมันเถอะ เออนี่แหละโอ้ยเออเออใจเย็น สภาพหลังนวดโอ้โห โอ้โห อะไรอะคะเกิดอะไรขึ้นพี่ทำอะไรหนู นั่นแหละค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วนะคะแล้วก็คงเดสมอเร่ไปนอนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วคือเหนื่อยและง่วงมากๆเลยนะคะยังไงฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบแล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ